สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่อุทยานแห่งชาติ น้ำตกเขาสำหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อากาศ ทั่วๆไปแล้ว วันนี้เมื่อคืนเย็น นอนหลับ สบาย อากาศเย็นนะครับ บรรยากาศน้ำตกเขาสำหลังนี่สุดยอดจริงๆนะครับ ยังคงเป็นสถานที่ที่ น่าเที่ยวและน่ามากางเต็นท์ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เมื่อคืนนี้เขามากางกันก็กลับบ้านกัน คือใกล้จะหมดแล้ว ปกติ ถ้า ตำแหน่งที่เห็นที่รถจอดอยู่นี่นะครับ จะแน่น ผู้คนจะมากางเต็นท์กัน แน่นนะครับ แต่วันนี้วันอาทิตย์นี่เขากลับกันแล้วนะครับ ขณะที่ผมยืนนี่ลมยังดีอยู่เลย ลมโชยๆ เย็นสบายครับอากาศ อันนี้ผมถ่ายให้ดูรอบๆของ บริเวณที่กางเต็นท์นะครับ นะครับ ตำแหน่งนี้อันนี้ทำมานี่คือเลือกสถานที่กางได้เลยนะครับ คือกว้างครับ ท่านที่ยังไม่เคยมานี่ แนะนำให้มาที่นี่เป็นลำดับแรกเลยนะครับ สำหรับสายที่ อยากมากางเต็นท์ ที่นี่นะครับ เนี่ยครับ ตำแหน่งนี้ที่มานะครับท่านสามารถเอารถมาจอด แล้วลงของที่นี่ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็หาที่จอดบริเวณแถวนี้กว้างๆครับก็มีสถานที่ให้จอดนะฮะสะดวกสบายนะครับ ซุ้มที่เห็นอยู่นี่คือ เป็นซุ้มขายของ ถ้าขาดเหลืออะไรก็มาหาซื้อที่นี่ได้หมดนะครับ เขามีทุกอย่างนะครับน้ำแข็งอะไรมีขายหมด อันนี้นะครับเป็นเต็นท์ของเรานะครับที่วันนี้ ได้เปลี่ยนเป็นเต็นท์เล็กลง แต่ว่าเต็นท์อันนี้นะครับจะนอนได้6คนเขาบอกนะครับเนี่ย เพิ่งซื้อมาแกะกล่องเลยฮะ ซิ่ง นี่ครับ วันนี้เลยมารีวิวให้ดู นี่ครับ เต็นท์ใบนี้ ก็จะบอกว่า ขนาด310คูณ210นะครับ แล้วก็120สูงนะฮะ168สบายนะครับ สูง168 <coughs> คือเต็นท์ตัวนี้นี่ผมซื้อมานี่เพื่อมาใช้กับเต็นท์ที่ใหญ่กว่า แต่ว่าเราเวลามานอนกัน2คนเราก็ใช้เต็นท์ขนาดนี้ผมคิดว่ากำลังดี นะครับ แต่จริงๆแล้วเต็นท์ใบนี้นี่เขาบอกว่านอนได้6คนเนี่ยฮะ ดูความกว้างของเขานะครับ นี่ครับ ขนาดนอนนี่ยังสบายสบายเลยมีเตียงนอนเนี่ยนะฮะแล้วก็สองข้างนะฮะ จะมีหน้าต่างนะครับ นี่ครับหน้าต่าง นี่ครับ หน้าต่างนี้ก็เป็นช่องลมนะครับถ้าเกิดว่าฝนตกหรืออะไรเราไม่ต้องการเราก็สามารถเปิดปิดได้นะครับเนี่ยฮะ เปิดปิดได้ จะมีสองฝั่งเลย ส่วนมุ้ง <coughs> ประตูก็เช่นกัน ประตูนี่ก็เช่นกันนะครับเนี่ย มีช่องระบายลมนะฮะแล้วก็ช่องปิดทึบเนี่ยฮะ เนี่ยถ้าเราไม่ต้องการก็ปิดทึบได้นะครับ ก็ถือว่าเต็นท์นี้ก็จัดอยู่ในขั้นว่าโอเคนะครับ น่าใช้อยู่ ถือว่าคุ้มค่านะครับเต็นท์แบบนี้ ราคามัน 3,700 กว่าบาทนะครับเนี่ย แต่ว่าผมซื้อโปรโมชั่นมาเนี่ยตอนนี้เขาโปรโมชั่นมานี่ ที่ห้างบิ๊กซีนะ เนี่ย 1,700 กว่าบาท เนี่ยครับ ก็ถือว่าน่าใช้นะครับเนี่ย มีทั้งไฟชีตให้แถมมา2เส้นเนี่ยฮะ2เสานะครับเนี่ย สภาพนี้เลยครับ แล้วก็ คุมกลางฝนกลางน้ำค้างให้อีก ก็ถือว่าคุ้มนะ <coughs> ถ้าสมมติ เพื่อนๆที่ ยังไม่เคยกางเต็นท์นะครับ อยากจะแนะนำให้ใช้เต็นท์แบบราคาประมาณนี้นะฮะแล้วเราก็มากางกันแล้วก็ไม่ต้องไปไกลนะครับมาที่น้ำตกสามหลั่นเนี่ยนะครับ คือบรรยากาศที่นี่จะดีมาก ตอนเย็นเนี่ยกลางคืนจะเย็น สบายนะครับช่วงนี้ ยังไม่ถึงกับหนาวจัดแต่ก็นอนหลับเย็นสบาย นะครับ บรรยากาศอากาศดีมากเลย สถานที่ก็กว้างอกโถง มาสะดวกปลอดภัย ทางเข้าก็เดินก็ดี สะดวกสบายนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูรอบๆนะครับ อันนี้เป็นซุ้มกาแฟนะครับ ผมเคยลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ มี เพื่อนๆก็ โทรมาสอบถามแล้วก็ มาเที่ยวที่นี่กันก็ บอกที่นี่บรรยากาศดีนะครับ ใช้ได้ คือมันไม่ไกล มาสะดวก อันนี้เป็น ร้านสวัสดิการ <coughs> เป็นครัวนะครับ สั่งอาหารได้นะครับที่นี่ ที่นี่อาหารก็ถือว่าอร่อยนะครับ มีที่ล้างจาน อันนี้เป็นห้องน้ำชายนะครับ แล้วก็มี อันนี้เป็นห้องสำหรับ ผู้สูงวัยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นห้องน้ำหญิง ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะครับ นี่ครับบริเวณนะครับ จะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนั้นก็ยังมีอยู่นะครับ เป็นห้องอาบน้ำ นี่ครับตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำชาย ห้องอาบน้ำชายนะครับ ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านดีครับที่นี่ผมก็มาหลายครั้งหลายเที่ยวนะครับ ก็ยังโอเคติดใจในบรรยากาศนะครับ ในตอนนี้ลมก็ยังโชย เย็นสบายสบายอยู่เลยครับ บางคนก็ไม่ได้มาค้างคืนนะครับ ก็มาเช้า เย็นกลับ เนี่ยครับห้องน้ำมาเนี่ยฝั่งนี้ก็มี หญิงชายนะครับ สองฝั่ง ลมดีนะครับดู ได้ยินเสียงลมไหมครับเนี่ย ตอนนี้ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ คือคนที่มากางเต็นท์เมื่อวันศุกร์เสาร์เนี่ยก็กลับบ้านหมดแล้ว นะครับ นี่นะครับลานจะกว้างนะครับ ที่นี่เขาจะแบ่งโซนนะครับ ถ้าเป็นโซนที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะบริเวณนี้นะครับ คือ ห้าม เกี่ยวกับปิ้งย่างนะครับ เฉพาะบริเวณตรงนี้นะครับ เขาจะมี ปักป้ายไว้นะครับเนี่ย ป้ายนี้ฮะ ถ้าหลังจากลงจากตรงนี้มาแล้วเนี่ยก็ ปิ้งย่างได้ นี่ครับ นี่แถบนี้ทั้งแถบเลยนะครับ เย็นๆถ้ามีจักรยานก็พาเด็กมาขี่จักรยานที่นี่ได้นะครับ เนี่ยด้านหลังนี่ก็ยังกางเต็นท์ได้นะครับเป็นอยู่ใกล้กับริมน้ำนะครับ นี่ครับบางคนก็มาวิ่งออกกำลังกายนะครับแล้วก็ นำจักรยานมาขี่ออกกำลังกายได้ บรรยากาศนี่ผมชอบจริงๆครับที่นี่ มาแล้วก็ต้องมาอีกแล้วครับไอ้น้ำตกสามหลังนี่ นะ ลมเย็นสบายจริงๆลมแรงครับลมแรงนี่ขนาดเวลานี้ลมยังแรงเลย เย็นสบาย ได้ยินเสียงลมใช่ไหมครับเนี่ยฮะลมเวลานี้นะครับเนี่ย ถ้าใคร ที่อยากจะมาแคมปิ้งนะครับแล้วก็ยังไม่เคย นะครับผมก็เนี่ยฮะวันนี้ที่ผมก็แนะนำเนี่ยว่าเราซื้อแค่เต็นท์ที่ผมซื้อเนี่ย มันสุดคุ้มนะ สุดคุ้มมากเลยสำหรับเต็นท์มือใหม่ๆนะ กางก็ไม่ยากเลย ใช้เวลากางมาเกิน20 นาทีก็เสร็จละ2 คนนะ น้ำตกสามหลัง
แต่มันมีหนามนะ
นี่ครับเต็นท์ของผมก็มาวันนี้ ดีนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ